สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนช่องน้ำตาลอินเตอร์ชาแนลทุกท่านเลยนะคะวันนี้วันที่28มีนาคมพุทธศักราชส5 6 4ัคืน15าคำเดือน4นะคะวันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยก็พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดประสาทบ้านจาตบนตําบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ที่นี่มีอะไรตามไปดูเลยนะคะ កាន់គីទៅនេនមិនសំទ្រលគ្រីមកដល់វត្តនឹងថាបំពេញទៀនប៉ុននេះឯកាណាណាកម្មការហួអើយណាសំសេរអោះ Okay, I'm going เนียบานโมคุยสดับเนียบานโมชมเจียมนองในนนล่ปสนแม่ประพิลรับเนียปองแม่ก็ไม่เศร้ามเามื่อเะบากพองโอ้ยแม่เมื่อดวงใจก็บานน้อแม่เอออว บ่โอยเตียนเลี้ยงจำเหมอบอกโปรดชี้แจงจั่งอ๋อบ่ปรรมตาใหญ่ได้สมคนใหญ่ตาจะเป็นลูกตาขอถวยสะตุโมดะใดจึงวิ่งปอนโปรดจึงวิ่งปอนสรายน้อแม่เฮาบ่โปรดตาใหญ่จะเปียกปอนตุบบอนเทรสปรับจนตาสะเลเตื้อเรื่องเด้อราวลูกตงปีโมกล่าวไกลรือเวียมันจบใหญ่กเนจันทร์ตระหะน้อรมมแม่ดวงใจคณะเลยยึงวีเต็มอัด vì là vì ớm klai ka chăng chịt môi phục vụ lụt nhai đớp lâu đôi mẹ ký cha chung, chung, chung mẹ âu ớm mẹ ơi cha mẹ cha chung ký ớm mẹ ơi cha chung mẹ มันปราจุบ่สนมันโรคใจตนนี่ตบสนง่ายในเจตนามีประมาณอย่างคำว่าเจตนาแปลถ่ายอย่างหน้ามีปรับหูใหญ่พระอัฐุนตาคำว่าเจตนาเจตนาនៅในក្នុងจิตอารมณ์มันทาเจตนาនៅในក្នុងจิตของผู้ยึดโปรดสายไงในก็ไม่เอามองผู้อื่นตาใหญ่บ่สนจิตมันละกันต่อมันบ้านหนึ่งยุ่งโมวัดโมวามันบางอะพวกมันไหนคนนั้นประมาณสดับโอ้ยเข้าใจ เนงเวงปรักเวงเนงไกลคนปรับไกลถ้ามันคือโรคกระไดทำว่าสังเจตนาแบ่งบ้านต้องปีไรจุดหมดต้องเอาเกณฑ์ทำว่าเจตนาเมียนตั้งใจะเป็นบุพภเจตนาบุญจะนักเจตนาอัปปะพระเจตนาบุพภเจตนาคือบอส่สนตยืนไงเนี่ยมีพาะมันท่าคุณไม่เอาอกปวดอาใหญ่กือมอมแม่ดวงใจคือรงไงรอวิเวลียรู้ วัดใบเอ้ยจือวัดสันไวหนาตอว่ากระลวงทาตีมานนองตีมานองโ้ยลื้อเลยเป็นชายเวยที่ดี่กลี้ยอยเป็นบ้องบอมไอ้กันไม่ได้บอมข้ามบอน ចំរើនពតសារីពតបងពលតតមូយើងសកលបុតសកលបាសកលសង្ឃសាឡាសតនាំមញាដលទីច្រវសัทនាមកណាឲ្យទីព្រះអង្គលោកប្រមុតលោកជោរត្រង ใครเคยได้ดูบ้างเขาเรียกเจเรียงเจเรียงก็จะมีอยู่ประมาณ3คนมีเท่านี้แหละมีนักร้องมีฝ่ายหญิงฝ่ายชายแล้วก็คนที่เป๋าแขนจะร้องตอบโต้กันไปมาหน้าฟังหนะ้ารุ่นพ่อแม่เราเนี่ยชอบฟังแต่ยุคสมัยนี้ปัจจุบันก็ หาฟังยากหาดูยากเพราะเด็กๆสมัยนี้ไม่ดูกันแล้วถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ให้น้ําตาลอินเตอร์ชาแนลด้วยสวัสดีค่ะ